สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนัดหมายประชุมบ่ายวันนี้ค่ะเพื่อพิจารณาคำถามพ่วงประกอบการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญก่อนเสนอความเห็นให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.พิจารณาประกอบการกำหนดคำถามในการประชุมใหญ่สนช.เจ็ด เมษายนนี้ติดตามรายละเอียดจากคุณยานีไหว้ครูรายงานสดจากรัฐสภาค่ะคุณยานีคะ
ค่ะคุณจตุรงค์คุณวันวิสาคะโดยโฆษกวิปสปทระบุว่าการอภิปรายในวันนี้เป็นไปอย่างเปิดกว้างค่ะโดยล่าสุดมีญัตติที่จะเสนอต่อที่ประชุมสองญัตติและที่ประชุมจะให้ผู้ที่เสนอญัตติเป็นผู้ชี้แจงเหตุผลต่อที่ประชุมค่ะ ตามการนัดหมายของประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนั้นการประชุมนัดพิเศษวันนี้จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยมีวาระสำคัญเพื่ออภิปรายพิจารณาเสนอประเด็นคำถามประกอบการทำประชามติค่ะและส่งไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เพื่อสรุปความเห็นอีกครั้งในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง มาตรา สามสิบเก้า วรรค เจ็ด กำหนดไว้ โฆษกวิปสปท.เปิดเผยว่าจากญัตติที่สมาชิกเสนอมาสองญัตติสอดคล้องตามกรอบการตั้งคำถามที่วางไว้คือญัตติแรกการให้สมาชิกรัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงเปลี่ยนผ่านของนายวันชัยสอนสิริด้วยเหตุผลสวสรรหาในช่วงเปลี่ยนผ่านควรมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมสสและญัตติที่สองเป็นของพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชที่เสนอให้มีคณะกรรมการปรองดองทำหน้าที่แก้ไขปัญหาความขัดแย้งหลังรัฐธรรมนูญบังคับใช้ซึ่งโฆษกวิปสปทระบุว่าจากการฟังความเห็นของสมาชิกเห็นว่าญัตติของนายวันชัยน่าจะมีน้ำหนักมากที่สุดค่ะ
แต่ถ้าก็เกิดรวมกันไม่ได้ และในที่สุดเขาตกลงกันไม่ได้ผมเชื่อเหลือเกินว่าสวนั้นจะมีส่วนสำคัญในการช่วยกันดูแลประคับประคองตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นข้อยกเว้นก็ได้หรืออาจจะเป็นการตกลงร่วมกันก็ได้แปลว่าต้องต้องการสสนี่แหละ แล้วในขณะเดียวกันบุคคลที่เป็นสวอีกสองร้อยห้าสิบก็เห็นด้วย ผมว่าทั้งฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งก็จะเกิดความมั่นคงด้วย นะในขณะเดียวกันฝ่ายสาขาอาชีพก็จะช่วยกันประคับประคองรัฐบาลนี้ด้วยเพราะตัวเองก็มีส่วนในการที่ไปเลือกเขาเป็นนายกรัฐมนตรี
เท่าที่ซาวเสียงดูเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะขอรับฟังการอภิปรายในวันนี้ และส่วนใหญ่เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมอบความไว้วางใจให้กับ คณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง ที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ญัตติของอาจารย์วันชัยสอนสิรินั้นเนี่ยก็ท่านก็อยู่ใน คณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองผมเองก็ก็อยู่ในชุดนี้ด้วยแล้วก็มีท่านเสรีสุวรรณภานนท์เป็นประธานเพราะฉะนั้นญัตติของอาจารย์วันชัยสอนสิริจึงน่าจะมีน้ำหนักมากพอสมควรครับ
วิปสปทกำหนดกรอบการตั้งประเด็นคำถามประกอบการทำประชามติวางกรอบไว้ห้าด้านคือ หนึ่ง ควรคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศ สอง คำถามที่มีผลกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศ สาม สามารถนำความเห็นส่วนใหญ่ของประชาชนเข้ามาแก้ไขปัญหาเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ด้วยความสงบเรียบร้อย สี่ ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงการกำหนดทิศทางของประเทศและสุดท้ายควรเป็นคำถามที่ร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติไว้เพื่อเป็นทางออกของการแก้ไขปัญหาค่ะ การประชุมวันนี้ไม่ได้วางกรอบเวลาที่ชัดเจนนะคะแต่ท้ายที่สุดวันนี้ในที่ประชุมสปทจะลงเป็นมติของสปทเพื่อส่งคำถามไปยังสภาบัญญัติสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ